สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนคือเก่านะครับ มาพบมาพ้อกับเพิ่มศักดิ์ ชาแนล อีกเช่นเคย ตอนนี้ผมอยู่คอกควายแม่คมนะครับ แม่ออมสิน ที่ว่าผมมาติดตามให้พี่น้องมึงดูๆ นะ ตอนนี้คลอดแล้วนะครับผม ได้ลูกผู้ครับผม น่าๆๆ เพิ่นกำลังไล่ลูกอยู่ เออ แข้งขาใหญ่ขนาดเลยครับพี่น้องครับผม ลูกไผเกาะ แม่คม แม่คม ลูกตัวใดก่อนเนี่ย
ลูกของไอ้สายเงินอุทัยครับ
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ ไงเข้าหน้ากระดูกแข้งขาไงคัก ปาด โตผู้เนาะครับเนาะ ได้จักมื้อแล้วครับ
ก็เดือนกับ 10 กว่ามื้อเนี่ยครับ
เออ เดือนกับ 10 กว่ามื้อพุ้นนะครับ พี่น้องครับผม เหลี่ยมยาบๆ พุ้นน่ะ <laughs> เห็นกล้อง พี่น้องครับผม อุ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ เลี้ยงอุ้ยหุยเลยครับผม พุ้นน่ะ แข้งขาเพิ่นน่ะ ชื่อหยังก่อนตัวนี้
เจ้าขุนพล
เจ้าขุนพลครับผม มีต่างออกมาน้อยๆ แล้ว เขาสอดน้อยๆ เนาะครับเนาะ
เป็นเมตรแล้ว
ปาด
อีกหูก็ตกก้อนอยู่เด้ หูก็ลูกล้านห้าแสนคักเติบอยู่
พุ้นครับพี่น้องครับผม เออ เดี๋ยวแม่นี่บ่ทันได้ออกเนาะครับเนาะ
ครับผม
ใกล้แล้ว
แม่นี่ก็เดี๋ยวสิอุลตราซาวด์เบิ่งอยู่ครับ
แม่หยังก่อนนี่ ไอ้
โชคครับ
โชค
ครับผม
พุ้นนะครับ ตัวนี้ หนาตึบเลยครับผม อุ้ย
นำโชค
เจ้านำโชค น้องนำโชค พุ้นนะครับ อ้วนตึบ ย้อนแสงบ่เนาะครับ มาทางพี้ค่อยสิบ่ย้อนแสง สูงปานไหนครับตัวเนี้ย
ตัวนี้พี่ ประมาณ 150
150 150
155
โอ้ย พุ้นนะครับ ควายเก่า ควายแม่ออมสินเนาะครับเนาะ
ลูกตัวแรก
ลูก
แม่ออมสิน
โอ้ ลูกตัวแรก ลูกตัวที่สองนั่นตัวผู้ปล่อยไปแล้ว
ตัวผู้ครับ ครับผม ขายไปให้ไอ้นั่นอยู่หนองกี่
หนองกี่บุรีรัมย์
ครับ ได้กล้วย ได้กล้วยอยู่ปราจีน ได้กล้วย
เออ
เนี่ยอยู่ปราจีน
พุ้นนะครับ
เสถียรฟาร์ม
เจ้าขุนพล
เสถียรฟาร์มขายไปไสอีก
คลอดธรรมชาติเด้เนาะ
ขายคลอดธรรมชาติ
โอ้ย พุ้นนะครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ครับ แม่ออมสิน พี่น้องป้องปายอยากติดตามคอก ติดตามมันสถานะเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามผมไว้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องมึงเรื่อยๆ ครับผม เพราะว่าคอกก็อยู่ข้างทางนี่แหละครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้มึงเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ตอนนั้นไอ้ไล่ๆกันว่าแม่นบ่ครับ ท้องไล่ๆกันว่าแม่นบ่ครับท้อง
บ่ครับ มาตรวจที่หลังว่าบ่ติดก็เลยต้อง
โอ้มาตรวจที่หลังว่าบ่ติดก็เลยได้ผสมไหม
ครับ
โอ้
ผสมใหม่
คุณนะครับเอ้ย ไง
หาอยู่แล้วครับ
ไงตัวนี้ลูกเก้าเจริญเลยเนาะครับเนาะ
ครับลูกเก้าเจริญนี่
ลูกเก้าเจริญครับคุณ
155เนี่ยคิดว่าสิ158แล้วนี่
คุณแล้ว
มันจะเข้าไปนั่นแล้ว สิขาดอยู่บ่เกิน5เซนหรือถึงบ่เกิน7เซนนี่แหละครับ
ตอนนี้กำลัง
ต่างจากแม่ประมาณ
ตอนนี้กำลังทำท้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
หรือว่าไอ้ผสมแล้ว หรือว่ากำลังทำท้อง
ท้องอยู่แต่ว่าไม่ได้ตรวจ
รอตรวจท้องเนาะครับเนาะ
ครับ
รอตรวจท้องครับผม แต่ว่าตัวนี้นี่จังครับนี่ เจ้าขุนพลนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
เจ้าขุนพลพี่น้องเอ้ยมาเมืองเลย
ผสมจริง ลูกของพ่อลูกไว้ของพ่อสำ
โอ้
มันเป็นสายเงินอุทัยตัวนั้น
ครับผมสายเงินอุทัย
สายเงินอุทัย
สมจริงเนาะ
ครับผมเขาออกมาน้ำจึงสีสีเลยแหละ
เนื่องจากที่ว่าไอ้กรณีในหลอดน้ำเชื้อมันปริมาณหน่อยเนาะ
ครับ
เฮาฉีดเข้าไปเราปั๊บปึ๊บบาดนี้น้ำเชื้อ มันอาจจะไปเกาะพังผืดหมองอื่นก่อนมันบ่ฮอดมดลูกจังซี่นะ มันก็เลยต้องใส่ผสมจริง ผสมจริงปริมาณมันหลายมันก็สิมีผล
หลาย
มันมีผล100%กว่าเนาะครับเนาะอ๋อพูดนะครับผม
เขาผสมจริงเนี่ยเขาผสมให้สองเทียหรือสามเทียบ่ล่ะไปมือหนึ่งนะเอาไปผสมอะ
เขาเรา
เอาไปเศร้าเด้อเอาไปเศร้าเด้อแรงเขาจังมาส่ง
อืม
ครับผมมันก็เลย
ปล่อยให้ใส่กันคักๆเลย
ครับ
<laughs> เอาจนติดพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
พูดนะครับผมเออ
สูงเป็นเมตรเลยเด้อนั่นนะกล้วยเดือนหนึ่งไหมมันสิใหญ่กว่าโตที่แล้วดิ
ครับ
เรื่องสูงเรื่องใหญ่นี่ที่ใหญ่กว่าตัวที่แล้วคือเขาได้ยาวคือแม่เขาอยู่แล้ว
แม่นครับ
ครับ คือผสมกับตัวใดแต่คิดว่าบัดนี้ที่เอาเนื้อหนังที่เอาขาอาจจะใส่เพชรสยามเที่ยวที่แล้วก็ใส่เพชรสยามไป
ครับ
แต่มันบ่ติดไง
โอ้
ครับผมเอายังอีกใหญ่ห่างหน้าติมาใส่น้ำกับบ่ติด คือหลอดบ่ค่อยติดนี่แหละคือปัญหาก็เลยต้องผสม
ตัวนั้นก็สิจังเงินนะครับ
ครับ
ของน้องมอดอยู่พุ่นไหมอยู่บนไหม
โอ้
ไอ้ลูกสร้างอุดรไหมตัวนั้น
ครับ
นี่แหละครับผม แม่คมเลี้ยงควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามีลูก
รายได้หลักล้านต่อปี
ตัวนี้เขาก็ให้เพิ่นมาให้แล้ว300,000ครับเนี่ย
เนี่ย
ครับ
ป้า
300,000เดี๋ยว10 เดือนนี่กัน
พุ่นน่ะ
มาวางมัดจำแล้วก็ตีมาวางมัดจำก็ตีสนเข้าให้แล้วก็ให้เพิ่นไปเลยครับ
โอ้ครับผมคุณ
ตัวที่แล้วก็10 เดือนที่ขายให้
โอ้
ไอ้นั่นไป
บอกได้บ่ครับ ทางใดมาจองครับฟาร์มทางใดมาจอง
แถวบรบือเนี่ยแหละครับ มีบรบือกับไอ้นครพนมครับ มาแย่งกันอยู่เดี๋ยวนี้
พุ้นน่ะ
ครับผม
เพิ่นให้แล้ว 300,000 ครับ พี่น้องครับผม
โอ้ย แต่ก็อยากให้ไปย่างสนาม
ย่างสนามประกวด
จักเทื่อ ยังว่าอยากไปย่างสนามจักเทื่อนี่แหละ
ให้แม่คมไปจูง
ครับ
ประกวดก่อนเนาะครับเนาะ
ผมก็เป็นมือน้ำมือจูงเนี่ยครับ พุ้นน่ะ พาเรา พุ้นน่ะ
ตาแต้ม
ครับ นี่
ตาแต้ม แจ่มจ้ำ
ขวัญสองทาง
ขวัญสองทาง
ขวัญทัดดอกมาลาอยู่ดอกหนึ่ง
ทัดดอกมาลา
เพราะมันฮู้อะ เนี่ย คันมีนี่ฮู้ ฮู้ทุกตัวเนี่ย
ตั้งเหนียงก็ใหญ่ครับ
ครับ
หนังหนาสายใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับผม
บุ้ย พุ้นนะครับ มึงบ่เบื่อจักเทื่อแล้ว ควายน้อยตัวนี้
อันนั้นน้ำนม เป็นพยาธิน้ำนมเท่านั้นแหละ
ครับผม พุ้น อ้อน
2 เดือนได้ที่ฉีด
อ้อนคนก็ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
อ้อนคนเก่งขนาด
มันฮู้ทุกตัวเด้ ถ้ามีเนี่ย ขวัญตัวเนี่ย ขวัญทัดดอกมาลาเนี่ย มันสิเชื่อฟังเฮา
ครับ
ออกใหม่ๆ 3 มื้อ ผู้เฒ่าว่าให้ซ้ำขุนพล ขุนพล ให้เอิ้น
โอ้ ให้
เอิ้นชื่อมัน 3 มื้อต่อกัน มันสินั่นเลย
ให้จำ
อยู่หูครับ มันสิจำเลยว่าเจ้าของชื่อว่าจังใด
บัดนี้เขาเอิ้นว่าขุนพล ขุนพลก็สิงวกมาโลดเด้แม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
โอ้
นี่แหละ
นี่แหละครับ
ผมก็บ่อยากเชื่อเด้ แต่ว่า
นี่แม่ออมสิน
ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าจังซั่นแหม
ครับ
นี่ลองเบิ่งเนี่ยมันก็ฮู้อีหลีเนี่ย มันคือตัวก่อนลูกกันนั่นเด้
อันนั้นเขาก็ใหญ่เนาะ กะโหลกเขาก็หนาเนาะ
ครับ เนี่ย
หน้าเขาก็ใหญ่พุ้นน่ะ
ครับ
พุ้น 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 ไอ้กระดานเขาแหม กระดานเขา เขาใหญ่คักใหญ่แน่
เขาก็ใหญ่
พุ้นน่ะ
ครับผม
อืด พี่น้องเอ้ย คำว่ามึงเองเด้อ ผมมันอธิบายบ่ถืกคือกันกับควายน้อยตัวนี้ใหญ่แท้ๆ
ให้มันได้
ผมว่า
3-4 เดือนนี่ นั่นเลยล่ะเนี่ย ไปบักคักเลยล่ะเนี่ย โอ้ ได้ทั้งสูง ได้สูงกว่าตัวก่อน ได้ทั้งสูง ได้ทั้งยาว
แต่ว่าสูงยาวใหญ่ตอนนี้ ครับ ก็สิบ่แม่น 100 เมตรแล้วบ่ 100 ไปหรือ
100 แล้วครับ เป็นเมตรแล้วครับ
เมตรกว่าแล้วตอนผมว่านี่เนาะ
พุ้น อาจจะทันได้ถึงเมตร 10 หรือเมตร 15 หรอก แต่ว่าเมตรหนึ่งเนี่ยผ่านแล้วครับ
เจ้าขุนพล
เจ้าขุนพล
ลูกออมสิน พุ้นล่ะครับ แม่ออมสินก็ใหญ่ ใหญ่แฮงขนาด ลูกตัวที่สาม
ครับ ลูกที่สาม
ตัวที่สามแล้วเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงควายงาม ต้องเฮ็ดจังใดแน่
ก็ต้องผสมครับ ผสมสายพันธุ์ที่มันเขาเพิ่นพัฒนา ตัวนี้พ่อพันธุ์บ่อึดหรอกครับ ถ้าผสมบ่ติดก็ต้องให้ผสมลูกพันธุ์ที่เขาพัฒนามาแล้ว ให้โคมตัว
ครับผม
ถ้าบ่ติดอะให้มันแก้โคมตัว
โอ้ย มึง
ไล่โคมตัว
<laughs> มันยืนแข่งประกวดตอนนี้ ยืนเข้าประกวดตอนนี้ อนาคตเข้าสนามประกวดแท้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
เจ้าขุนพลลูกแม่ออมสิน
ได้เห็นแน่นอนครับ โอ้ย ตัวนี้เข้าสนาม
เออ
ผมฮู้เมื่อนั้น
พุ้นน่ะ เทิงแม่ออมสินเพิ่นนมหลายเนาะ
ครับผม
แม่ออมสินนมหลาย บัดนี้เลยก็ลูกก็ดูดนมดี บัดนี้ก็เลยใหญ่เข้าหน้าวขึ้นซุมื้อซุมื้อแล้ว
เหลือแต่นี่สิแก้ปัญหาคือ 2 เดือนเดี๋ยวมาถ่ายพยาธิน้ำนมแล้วก็เดี๋ยวถ่ายพยาธิน้ำนม
แม่ออมสินสวัสดีครับผม มาอัปเดตแม่ออมสิน
จ้า 2 เดือนกับมื้อหนึ่ง
2 เดือนกับมื้อหนึ่งแล้ว
จ้า
โอ้
เพิ่นออก 22 เมื่อวานนี่
เพิ่นออกวันที่ 22
จ้า
โอ้ ได้ครบเดือนกับ 2 มื้อ
เดือนกับมื้อหนึ่ง มื้อนี้ละ มื้อนี้ 23 เนาะ
ครับผมครับ
จ้า 2 เดือน
คุณใหญ่เข้าหน้าว คือว่าพี่จองแล้ว ได้จองแล้ว
วันบ้านอันบรบือให้ 300,000 8 เดือนสิมาเอา
ครับ
อันนครพนมให้ 180,000 สิทำสัญญา
โอ้
สิจำไว้จักหมื่นพะนะว่า โอ้ย อย่าทำเถอะล่ะว่าซั่น
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเถอะเนาะครับเนาะ
แม่น
ปล่อยให้ไปอยู่กับแม่ก่อนเนาะ
8 เดือนจั่งมาเอาโลดว่าซั่นดอก
ครับ เออ พุ้นน่ะ ใหญ่เข้าหน้าว ภูมิใจเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้เห็นอันพัฒนาการ
สมอันนั้นนั่นโดนอยู่ดอก เสียเวลาไป 2 ปีก็ได้คุ้มค่าอยู่ดอก หญ้ามีแต่ซื้อเด้
ครับ ช่วงเกี่ยวข้าวบ่มีหญ้าตอนนั้นเนาะ
แม่นมีก็ไปบ่ได้ พ่อใหญ่ก็เฒ่าแล้ว
พ่อใหญ่ก็เฒ่าแล้ว แม่ก็เฒ่าแล้ว
แม่ก็เฒ่าแล้ว จักหน่อยเขาก็จะมาส่ง
แล้วแม่นั่นเด้ แม่นำโชคเด้
ก็ว่าแม่นท้อง แต่ว่าหังขึ้นนี่มันขึ้นหัวลูกคือแนวใดซั่นนี่ท้องก็ย้อนหลังก็แอ่น
โอ้ เนี่ย ท้องก็ย้อนหลังก็แอ่นคือว่าเนาะแม่เนาะ
แม่น คือท้องอยู่นี่แม่นบ่
แม่นครับ คือควายท้องนั่นล่ะ
คือควายท้องอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ขึ้นหัวลูกซั่นนี่
เพราะว่าแม่นี่ก็ท้อง ไอ้ผสมก่อน
แม่ผสมก่อน
ตัวนี้ผสมก่อน ตัวนี้บ่ทันได้ออก
อันนี้คันแม่นอันเพิ่นตีกันออกเมษา
โอ้ เมษา เมษาปีหน้า
เมษาปีหน้า
ครับผม
หลังจากนี้ว่าสิตรวจท้องซะก่อนละ
ตรวจท้องซะก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ โอ้ย ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะ ใหญ่แฮง หนา หนาตึบเลย
สิสั้นกว่าแม่อยู่ แต่ว่ามันได้หนา
ครับ
ได้หนา มันหนา ลูกสามลูกสี่ไปสิอ่างคักเลยล่ะ
จักหน่อยก็ปล่อยออกไปท่งได้
ว่าสิโทรเอิ้นหมอแม่นมื้อแลงให้ไปมาจับไว้
ได้ ไม่ยากเด้อล่ะ
ปิดคลิปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผม มาอัปเดตคอกควายแม่คมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับแม่คมครับผม
สวัสดีจ้า